วันนี้คอกยังทำไม่เสร็จครับ เอาควายมาผูกไว้ตรงนี้ แต่ดันฝนตกลงมา ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายครับ แต่เจ้าควายน้อยทั้งหลายนี่ รู้สึกจะชอบกับการเล่นน้ำเสียเหลือเกิน อยากจะเป็นควายน้ำครับ ใครไม่เคยเห็นควายน้ำมาดูครับ นี่ครับมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้น ให้กินหญ้าตามประสาครับ เลี้ยงแบบพื้นบ้าน อีสานใต้ นี่ครับ ฝนตกดีเหลือเกินครับช่วงนี้ ข้าวในนาก็ เติบโตเจริญงอกงามดีครับ ขอแค่น้ำอย่ามากกว่านี้ก็พอครับ เพราะเวลาเก็บเกี่ยว ข้าวเขาจะหักคอ ทำให้เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตไม่ดีครับ มาแล้ว หญ้าไม่มีก็ต้องใช้ฟาง ฟางไม่มี
กินแล้ว
จะกินอะไรล่ะทีนี้
ยากินแล้ว ยากินแล้วกินอันนี้
นี่มาแล้วครับ อื้อหื
เดี๋ยวให้กินฟาง ต่อ
อย่ำกินเลนใส่ย่ำใส่เลนนี้ นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นการเลี้ยงควายน้ำครับ มาชมกันครับ บ้านตรมไพรศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับ คอกยังไม่เสร็จครับ แล้วเวลามันนอนนอนยังไงเนี่ย
นอนในน้ำอยู่ฮะ
โอ้นอนในน้ำเลย
เออ
โอ้โห
ยุงลีเลย
แซ่บบ่ละ โอ้ทางนี้กินฟาง ทางนั้นกินหญ้า อืม หมันไผหมันมัน มักอันใดก็กินอันนั้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ควายไทยดังไกลไปทั่วโลก